Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ อิทธิพลและความนิยมในต่างประเทศของเซียวจ้านนั้น ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากจริงๆค่ะ สถิติแฟนวันเกิดในปีที่ 32 ของเขา สื่อและสถานีโทรทัศน์มากกว่า 30 แห่ง ทั่วทั้งแพลตฟอร์ม ต่างส่งคำอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้าน ในชื่ออย่างเป็นทางการ เซียวจ้านเคยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ในฉงชิ่ง สะพานเฉียนสื่อเหมิน ถ้ำหงหยา อนุสาวรีย์ปลดปล่อยหูกวง กิวฮอล แฟนๆ บอกว่า คราวหน้าพวกเขาจะไปดู หลังจากที่ทุกคนได้ไปจุดชมวิว บนภูเขาที่เซียวจ้านโพสต์ในวันเกิดของเขา ล่าสุดมีข่าวดีในวงการบันเทิงว่า เซียวจ้านประสบความสำเร็จ และจะเสร็จสิ้นในการถ่ายทำภาพยนตร์ เรื่องมังกรหยกในเดือนพฤศจิกายน เขาจะเข้าร่วมถ่ายทำละครระทึกขวัญ เรื่อง Hidden Sea Opera Lin หรือตำนานจอมโจรแห่งสุสานต่อในทันที โดยรับบทนำชาย จางไห่ซีลิน ดัดแปลงมาจากบทความที่เขียนโดยนักประพันธ์นานไปสันซู เป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณ ที่ผสมผสานองค์ประกอบหลายอย่างเช่น ความน่าสงสัย การสืบสวน การสมรู้ร่วมคิด การแก้แค้นเป็นต้น โครงเรื่องมีขึ้นมีลง ตัวเอกของละครในเรื่อง ชื่อหวังจางไห่ ได้รับการกล่าวถึงในหลายบทของจอมโจรแห่งสุสาน เขาเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความซื่อสัตย์ต่อชาติ เซียวจ้านเพิ่งจะใกล้ถ่ายทำมังกรหยกเสร็จสิ้น กลายเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ ตรงตามข้อกำหนดของบทบาทนี้ ในแง่ของภาพลักษณ์และสภาพจิตใจ ละครเรื่องนี้อาจกลายเป็นละครปีใหม่ ที่จะออกอากาศในปี 2025 ได้เลย ผู้กำกับการแสดงก็คือ ผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง ซึ่งกำกับละครเครื่องแต่งกายยอดนิยมหลายเรื่องเช่น The Legend of เจิ้นหวน และ The Legend of Mi Ye เขามีประสบการณ์มากมายในการถ่ายทำละครเครื่องแต่งกายโบราณ และจะสามารถควบคุมได้อย่างไม่ต้องสงสัย เขาสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำ และมอบพลังอันแข็งแกร่ง ให้กับโอเปร่าที่ซ่อนเร้นในทะเล นอกจากเซียวจ้านแล้ว นักแสดงเฉพาะกลุ่มยอดนิยมอย่างลี่หงอี้ ก็คาดว่าจะร่วมแสดงในจางไห่ซีลิน ในฐานะนักแสดงนำชายคนที่สองลี่หงอี้ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ทักษะการแสดงของเขายังได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการขัดเกลาอย่างต่อเนื่อง และสไตล์เครื่องแต่งกายโบราณของเขา ก็น่าทึ่งมากๆอีกด้วย การเข้าร่วมของเขาจะเพิ่มความแวววาวให้กับการแสดงอย่างแน่นอนค่ะ นางเอกของละครเรื่องนี้ รับบทโดยสาวน้อยที่เกิดในยุคปี 90 ซึ่งอยู่ในวัยเดียวกันกับเซียวจาน มีข่าวลือว่าซุนอี้อาจจะเข้าร่วม เธอยังเป็นนักแสดงที่มีหน้าตาที่ดี และมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีนักแสดงที่ทรงพลังเช่น จางหลู่อี้ และเทียนอี และทั้งหมดนี้ยังต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ตาม ในวันเดียวกันของวันที่ 16 ตุลาคมนั้น เซียวจ้านก็มีการเปิดตัวเพลงใหม่ และการโปรโมทแบรนด์หรูระดับโลก อย่างแรกก็คือการเดินทางจากจีนสู่โลก และอีกอันก็คือการทำให้โลกมองไปทางทิศตะวันออก อิทธิพลของละครฮอตสองเรื่องของเขา เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น และลำนำกระดูกหยก ได้รับการรับรองในตอนเช้า เพลงใหม่ของสื่อกระแสหลักถูกปล่อยออกในตอนเที่ยง และตอนนี้หนังดังบล็อกบัสเตอร์จากแบรนด์สุดหรูก็อุ่นเครื่องแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้ภาพยนตร์ ละครทีวี เพลงและแฟชั่นของเซียวจ้านร่วมกับสื่อกระแสหลักกำลังเบ่งบาน เซียวจ้านเป็นนักแสดงชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับแสดงในบล็อกบัสเตอร์ระดับโลกของ WWD หลังจากที่ผู้กำกับคนใหม่เข้ารับตำแหน่งกระแสแฟชั่น กระแสหลักด้านภาพยนตร์ โทรทัศน์ โอเปร่า และละคร เซียวจ้านกลายเป็นผู้เฟื่องฟูในทุกๆด้าน ว่ากันว่า Fellow Traveler ได้มีการจำหน่ายไปทั่วโลก มีการตีพิมพ์สารคดีขนาดใหญ่ Fellow Traveler หรือถนนสู่ความเจริญรุ่งเรือง ถูกตีพิมพ์เป็นหลายภาษาสำหรับวันครบรอบ 10 ปีของการก่อสร้างร่วมกันของแถบและถนน เนื่องในโอกาสการประชุมสุดยอดความร่วมมือระหว่างประเทศ Belt and Road ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม วิทยุและโทรทัศน์กลางของจีน พิธีเปิดรอบปฐมทัศน์โลกของการตีพิมพ์สารคดีขนาดใหญ่ Road to Prosperity หลายภาษาจัดขึ้นในกรุงปักกิ่ง เพื่อกระจายไปทั่วโลก หลังจากที่เพลงสรรเสริญ Fellow Traveler ที่ร้องโดยเซียวจ้านถูกปล่อยออกมาทางออนไลน์เป็นครั้งแรก ความนิยมก็พุ่งสูงขึ้น สร้างสถิติทันทีที่ปล่อยออกมา และติดอันดับท็อป 3 ของรายการเพลง อิทธิพล ความแข็งแกร่ง และความสามารถพิเศษของเซียวจ้านนั้น สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นที่น่าสังเกตว่าคะแนนรวมของเพลงนี้สูงเกิน 84 และเพิ่มขึ้นทุกวัน เซียวจ้านเป็นนักแสดงและนักร้องที่โดดเด่นมากจริงๆค่ะ และผลงานของเซียวจ้านก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆอีกด้วย มีรายงานว่า Fellow Traveler ของเซียวจ้านได้รับการวิจารณ์ในเชิงบวกอย่างล้นหลาม หลังจากเปิดตัว และอิทธิพลของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน สร้างสถิติหลังจากการได้รับเลือก ผู้คนต่างชื่นชมความแข็งแกร่งและอิทธิพลของเซียวจ้านว่า ทุกครั้งที่มีงานใหม่ของเขาออกมา มันจะบรรลุผลนี้ ที่สำคัญก็คือคุณภาพของงานของเขานั้นสูงมาก นอกจากนี้ นักดนตรีหาวเหลยที่ร่วมงานกับเซียวจ้านในเพลงนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเขา ชื่นชมเซียวจ้านสำหรับการร้องเพลงที่ให้ความอบอุ่น และการเยียวยาจิตใจของผู้คนของเขา และเสียงของเขาที่สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณ กลายเป็น MV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนอินเทอร์เน็ต สูงเกิน 48.35 ล้านครั้ง MV เพลง Fellow Traveler ร้องโดยเซียวจ้านเพิ่งเล่นบน China New Network โดยมีการรีทวีต 1.58 ล้านครั้ง ความคิดเห็น 100,000 ครั้ง และยอดการกดไลค์ 1.78 ล้านครั้ง อีกหนึ่งสถิติใหม่ เพิ่มเซียวจ้านหน้าแรกของ China New Network ยกย่องเพื่อนร่วมเดินทาง หลังจากเพลงถูกปล่อยออกมา ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วใน WeChat Moment ใน 1 วัน MV ของ Fellow Traveler ถูกเล่นมากกว่า 90 ล้านครั้ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จำนวนการโต้ตอบกับรายงานที่เกี่ยวข้องสูงเกิน 10,000 รายการ หลายหัวข้ออยู่ในรายการแพลตฟอร์ม และมีผู้คนจำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศนำเสนอรายการนี้ สื่อกระแสหลักต่างส่งต่อเป็นการตอบรับอย่างกระตือรือร้น และความนิยมยังคงสูงมาก อิทธิพลของเซียวจ้านเพียงอย่างเดียวนั้น เกินกว่าดวงดาวทั้งหมด ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นอิทธิพลของซูเปอร์สตาร์ระดับโลก หัวข้อเซียวจ้านเซียนถงถงเหริน มีปริมาณการอ่านหัวข้อสูงเกิน 530 ล้านครั้ง ปริมาณการสนทนาสูงเกิน 2.28 ล้านคน ปริมาณการโต้ตอบสูงเกิน 7.76 ล้านครั้ง ต้นฉบับดั้งเดิมก็คือ 149,000 รายการ ปริมาณการเล่นวิดีโอ 2 เท่าก็คือ 33.67 ล้านครั้ง บวก 3.30 ล้านครั้ง รวมเท่ากับ 36.97 ล้านครั้ง หัวข้อ 1 เข็มขัด One Road Fellow Traveler มีผู้เข้าชมมากกว่า 400 ล้านครั้ง การพูดคุย 2.138 ล้านครั้ง การโต้ตอบ 7.493 ล้านครั้ง ต้นฉบับ 89,000 รายการ หัวข้อการนัดหมาย 10 ปี มีผู้เข้าชม 570 ล้านครั้ง การพูดคุย 7.822 ล้านครั้ง การโต้ตอบ 22.893 ล้านครั้ง และมีต้นฉบับเพียง 2,106 รายการเท่านั้น จำนวนการดู 33.18 ล้านครั้ง สำหรับจำนวนผู้ดูดั้งเดิม ก็คือจำนวนผู้ดูสด จำนวนการดูก็คือจำนวนผู้ดูสดที่ดูวิดีโอ จำนวนการเข้าชม 4 บล็อกที่เกี่ยวข้องใน China New Network เซียวจ้านร้องเพลงและเผยแพร่วิดีโอและวิดีโอ MV สำหรับเพื่อนร่วมเดินทาง ณ เวลาที่จับภาพหน้าจอนั้น Ten Years อยู่ในอันดับต้นๆของรายการค้นหาที่มาแรงบนเหวยป๋อ โดยซินหัวมีคนดูมากถึง 63.52 ล้านครั้ง การร้องเพลงของเซียวจ้านมีแนวโน้มของกระแสโลกสูงสุดอยู่ในอันดับที่ 7 อยู่ในรายการเป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง ด้วยความสนใจจากบล็อกอย่างเป็นทางการจากหลายฝ่าย China New Network และสำนักข่าว ปริมาณการอ่านบล็อกที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่ที่มากกว่า 26 ล้านครั้ง บวกพลังของปริมาณการค้นหาที่มาแรงที่มองเห็นได้นั้น หาที่เปรียบไม่ได้กับการค้นหาที่มาแรงทั่วไป และการค้นหาที่ไม่มาแรง ละคร 3 เรื่องของเซียวจ้านครองแชมป์ในอันดับหนึ่งในเดือนมิถุนายน ละครย้อนยุคของเซียวจ้าน เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น อยู่ในอันดับที่ 1 ละครเทพนิยายของเซียวจ้าน เรื่องลำน้ำกระดูกหยก อยู่ในอันดับที่ 1 ในเดือนกรกฎาคม ละครสมัยใหม่ของเซียวจ้าน เรื่องแสงส่องรักข้างกาย อยู่ในอันดับที่ 1 ในเดือนกันยายน นอกจากนี้ หยางเสี่ยวเพย หัวหน้าโปรดิวเซอร์ของซีรีส์ยอดนิยมประจำปีของปี 2023 ของละครทีวีเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น และ Got Things Come Into ได้รับเลือกให้อยู่ในรายชื่อของผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุด 35 คนในอุตสาหกรรมเนื้อหาโทรทัศน์ระดับนานาชาติ เธอกลายเป็นตัวแทนผู้หญิงชาวจีนเพียงคนเดียวที่อยู่ในรายชื่อ นอกจากนี้ยังได้รับเลือกให้เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเนื้อหาของ BBC ผู้อำนวยการฝ่ายเนื้อหาของ Netflix ในเอเชียแปซิฟิก และผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ ฝ่ายบริการวิดีโอทั่วโลกของ Apple ในยุโรป อย่างไรก็ตาม พี่ปันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าโปรดิวเซอร์หยางเสี่ยวเพยด้วยนะคะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ